สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมีร้านอาหารอร่อยๆที่ตำบลท่าไม้มาฝากคุณผู้ชมครับร้านนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าเขาเริ่มมาจากร้านเล็กๆครับแต่ว่าณวันนี้นะครับได้มีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนอย่างไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับเพราะว่าเขามีเมนูเด็ดๆหลากหลายเมนูไว้มัดใจลูกค้าครับกับบรรยากาศสบายๆแบบนี้ครับกับร้านที่มีชื่อว่าร้านรุ่งนภาครับวันนี้จะมีเมนูอะไรเด็ดๆอร่อยๆบ้างเดี๋ยวตามผมไปชมเลยครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของร้านรุ่งนภานะครับคุณนุภาพรรอดท่าไม้หรือว่าพี่พาครับสวัสดีครับพี่พาครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องมาพูดถึงร้านรุ่งนภาก่อนนะครับเราได้เข้ามาถึงต้องบอกว่ามีลูกค้าเข้ามา เหนียวแน่นและหนาแน่นมากทีเดียวต้องถามว่าของเราเนี่ยเปิดบริการให้ลูกค้ามากี่ปีแล้วครับพี่พาครับ
ค่ะ 16 ปีค่ะ
ใช้ระยะเวลา 16 ปีนะครับจากร้านเล็ก
16 ปีค่ะ เล็ก ๆ ค่ะ มีอยู่ 8 โต๊ะทีแรก
ๆเริ่มมาจากร้านเล็กๆนะครับทำกันเองในครอบครัวหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเปิดด้านหน้า
ค่ะ เปิดด้านหน้า
ทีนี้ก็เปิดไปเปิดมาก็รู้สึกว่ามันไม่พอ
ก็ลูกค้าเยอะไม่พอ ก็ต้องขยายมาเรื่อย
8เป็น 10 10เป็น 15 15เป็น
ๆเป็น 25 ค่ะ
25ทุกวันนี้มีทั้งหมด25โต๊ะนะครับไว้รองรับลูกค้าที่เข้ามาลูกค้าจริงๆแล้วก็เป็นลูกค้า มาจากหลากหลายพื้นที่
หลากหลายค่ะ
เป็นลูกค้าทั้งประจำแล้วก็เป็นลูกค้าใหม่เพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะเพิ่มเติมเรื่อยๆเพชรเกษมหนองแขมมหาชัยก็มาที่นี่
ไม่ว่าจะเป็นเส้นเพชรเกษมเส้น มาหมดนะครับต้องถามว่าทำไมเขาถึงต้องมากินที่ร้านเรา
ค่ะ เขาว่าเขาอยากทานแกงส้มปูไหมคะ <laughs> ค่ะ
ฮะอยากทานแกงส้มปูจริงๆต้องบอกว่าร้านของพี่พาเนี่ยเข้ามาทีแรกนึกว่าเป็นทัวร์ลง
ใช
จริงๆแล้วไม่ใช่ต่างคนต่างมาในช่วงเวลากลางวันคนนั้นโต๊ะคนนี้โต๊ะนะครับต้องบอกว่ามีลูกค้าเข้ามามากทีเดียวพูดถึงชื่อร้านนะครับรุ่งนภามายังไงจริงๆตัวเองก็ชื่อนุภาพรนะ
่ <chuckles> ต่างคนต่างมาค่ะ ก็ ค่ะคือว่าตัวเองชื่อพานะคะ
ครับ
ก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อรุ่ง
ครับผม
ก็เลยตั้งร้านชื่อว่าร้านรุ่งนภาค่ะ
ก็เลยใช้ชื่อหลวงพ่อมาเป็นนำโชค
นำโชคด้วย
เป็นให้เราโชคดีนะครับเป็นชื่อรุ่งนภาเมนูที่ร้านรุ่งนภามีไว้บริการลูกค้าครับพี่พาครับต้องถามมีอาหารประเภทไหนบ้างครับผม
ค่ะ เป็นอาหารป่าก็มีนะคะ
ครับ
มีเก้งมีกวาง
ครับ
มีนกกระจอกเทศ
อ่า
เป็นอาหารทะเลก็มีเป็นพวกปลาดุกทะเลปลาเก๋าปลากระพง
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็เป็นอาหารที่ว่าลูกค้าต้องสั่งทุกโต๊ะนะคะคือว่าแกงส้มปู
ครับผม เรียกว่าเมนูที่ร้านรุ่งนภามีไว้บริการลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารป่าอาหารทะเลไม่ว่าจะเป็นปูทะเลปลากระพงหรือว่าปลาแม่น้ำอย่างเช่นปลาเนื้ออ่อนปลาคัง
ค่ะ ค่ะ มีค่ะ
แกงป่งแกงป่ากวางนกกระจอกเทศมีไว้บริการลูกค้าเรียกว่าใครชอบแบบไหนมาที่นี่ครบ
มีค่ะ ครบค่ะ
ที่สำคัญนะครับมีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นไฮไลท์ของร้านนี้นะครับนั่นก็คือ
แกงส้มปูค่ะ
แกงส้มปูนี่ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับวันนี้นำมาโชว์แล้วครับแล้วก็ยังมีกุ้งอีกอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
มีกุ้งแม่น้ำค่ะ
เราเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะครับกุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำแท้ๆตัวไซส์ประมาณ4 ขีดถึง5 ขีดค่ะ
ตัวนี้ แค่ฟังก็คงจะใหญ่มากแล้วนะครับเรียกว่าจานเนี้ยใส่ไม่พอนะครับเรียกว่าเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์2ตัวโล
<chuckles> 2 ตัวโล
โดยประมาณ2 ตัวโล2 ตัวนิดๆโลนะฮะ
ค่ะ 2 ตัวโล ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะได้กินเหมือนกันนะครับวันนี้เรามาคุยถึงเมนูบนโต๊ะก่อนครับพี่พาครับนำอะไรมาโชว์กับทางรายการบ้างครับแนะนำ
วันนี้นะคะมีแกงส้มปูค่ะ
หน่อยครับ ครับผมเมนูนี้นะครับถือว่าเป็นเมนู ไฮไลท์ของทางร้านเลยนะครับเรียกว่า
ค่ะ
signature เลยโต๊ะไหนมาต้องสั่งนะครับเห็นหน้าตาไหมครับว่าน่ากินขนาดไหนครับนี่คือเมนูแกงส้ม
แกงส้มปู
ปูไข่
ปูไข่ใส่หน่อไม้
ใส่ หน่อไม้สด
ค่ะมาจากราชบุรีค่ะ
ครับผมแกงส้มปูไข่บวกไข่ปลาริวกิวนะครับแล้วก็หน่อไม้สดด้วยนะครับ
ไข่ปลาริวกิว ค่ะ
นี่ครับเป็นเมนู signature ของทางร้านเลยครับน่ากินมากๆเลยเมนูต่อไปครับอันนี้ก็น่าทานมากเลยครับพี่พาครับ
คือ ปลาช่อนเผาค่ะปลาช่อนเผาของเราขั้นตอนเยอะนะคะ
ครับผม
คือว่าเราต้องย่างปลาจนเหลืองก่อนแล้วก็เข้าเครื่องสมุนไพร
ครับ ครับ
แล้วก็ถึงจะใส่กระบอก
ครับผม
ใส่กระบอกแล้วก็ใส่ใบเตย
ครับ
แล้วก็ย่างประมาณครึ่งชั่วโมงก็ทานได้แล้วค่ะ
ครับ ขั้นตอนเยอะมันถึงอร่อยนะครับมันอร่อยตรงขั้นตอนมันเยอะนี่แหละครับ
ค่ะ
เมนูนี้เรียกว่าปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ค่ะ
ถ้าไม่แกะไม้ไผ่นี่ไปวางที่หนองมนนี่เลยไหม
ลูกค้ามาบางคนไม่รู้จักถามว่าขายข้าวหลามได้เหรอคะมันไม่ใช่ค่ะ <chuckles>
คือเขาเห็นย่างใส่กระบอกไม้ไผ่อยู่เขานึกว่าขายข้าวหลาม จริงๆแล้วเป็นปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่นะครับ เมนูนี้ต้องบอกว่ามันมีความโดดเด่นที่การนำมาโชว์มาเสิร์ฟแบบนี้แล้ว แต่จริงๆแล้วไม้ไผ่นี่ก็มีช่วยให้เมนูนี้มีรสชาติดียิ่งขึ้น
ค่ะ ทำให้ปลาหอมขึ้น
ครับผม
แล้วก็อร่อยขึ้น เพราะว่ามันอยู่ในกระบอกนะเวลาย่างมันจะได้กลิ่นของไม้ไผ่กับใบเตย
ครับผมนำมาดูเมนูต่อไปครับ
อันนี้เป็นปลาคังค่ะปลาคังมาจากเมืองกาญนะคะเป็นปลาคังในอยู่ตามในเขื่อนน่ะ
ครับ ครับผม ในเขื่อน ครับผม
อันนี้ผัดฉ่าค่ะ
เป็นปลาคังผัดฉ่าเชื่อว่าเมนูนี้ใครๆก็น่าจะชอบทาน เป็นเมนูหลักๆที่
ค่ะ
สั่งกันบ่อยแน่นอน
ค่ะ
ปลาคังผัดฉ่านะครับ มาวัดกันที่การผัดว่ารสชาติถึงขนาดไหน แล้วก็เนื้อปลาที่เอามาเนี่ยมันสดอร่อยแค่ไหนนะ
สดทุกวันค่ะ
ต่อไปครับ อันนี้ครับเป็น
เป็นปลากระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ครับผม ปลากระพงทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลาค่ะคือว่าปลากระพงเราก็จะแบะแล้วก็ทอด
ครับผม
แล้วก็โรยเครื่องนิดหน่อยแล้วน้ำจิ้มเราจะแยกนะคะ เพื่อบางคนเด็กๆก็ทานได้
ครับ ครับ
มันไม่เผ็ดมาก
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายครับเมนูนี้ครับ
เมนูสุดท้าย
เป็นเมนูทานเล่น
คือส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็ม
ส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็มนะครับต้องบอกว่าหน้าตาอาหารของร้านรุ่งนภานะครับ
ค่ะ
ร้านของพี่เขาเนี่ยอาจจะไม่ดูแบบโอ้โห modern เวอร์อะไรขนาดนั้นเป็นร้านเหมือนบ้านในสวนธรรมดา
ค่ะ
มีบ่อน้ำนะครับเป็นร้านแบบบรรยากาศง่ายๆ
ค่ะ
มีกล้วยไม้ตกแต่ง
ค่ะ
นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหน้าตาอาหารของเขาต้องบอกว่ามันน่ากินมากๆ จริงๆอาหารแบบนี้เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยนะครับพี่พาไงขออนุญาต
ค่ะ ต้องลองก่อนดิ <laughs>
ลองเลยลองเลย แค่เห็นนี่ก็รู้สึกว่า อยากแล้วผมเชื่อว่าคนที่ดูก็คงจะอยากกินเหมือนกัน อยากจะรู้แทนผมว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับ
<laughs>
ขออนุญาตเริ่มจากเมนูง่ายๆก่อนนะครับ
ค่ะ ปลาคังค่ะ
เป็นเมนูปลาคังผัดฉ่านะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากปลาคังจะมาผัดฉ่าแล้วจะแกงป่าก็ได้
แกงป่าก็ได้ต้มยำก็ได้
ได้หลายอย่าง
แกงส้มก็ได้ ได้หลายเมนูค่ะ
รสชาติกำลังดีเลยครับพี่พาครับมิน่าทำไม
แซ่บ
ลูกค้าถึงเข้ามาเยอะ
<laughs>
นี่ขนาดเรากำลังจะถ่ายนะครับ ยังมีลูกค้าเดินเข้ามาในโต๊ะเลยว่า เอ๊ะเมนูไหน
ที่เราสั่งบ้าง
ที่เราสั่งบ้าง เฮ้ยเราสั่งหมดแล้วนี่ อันนี้ถือว่าเป็นเมนูที่คัดสรรมาแล้วนะครับคุณผู้ชม
อืม
นอกจากบนโต๊ะนี้แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมาย
มากมายค่ะ
ที่สามารถมาเลือกทานได้ ใครไม่ชอบกินผัดฉ่าจะกินเป็นแกงป่าก็เปลี่ยนแต่วัตถุดิบตัวเดิม
เปลี่ยนได้ ค่ะ
ต้องมั่นใจว่าวัตถุดิบของร้านรุ่งนภาเขาเป็นยังไงฮะ
ปลาเราจะสั่งมาทุกวันค่ะ สดทุกวันค่ะ
สดไหมฮะ
สดทุกวันค่ะ
ถ้าไม่สด
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับ ต่อไปครับเป็นเมนู
ปลากระพงค่ะ
ปลากระพงนะครับขออนุญาตนะฮะ
กรอบมากค่ะ
กรอบมากผมเห็นตั้งแต่มันมาแล้วว่ามันก็น่าจะกรอบมากครับคุณผู้ชมครับ ทอดมาอย่างกรอบเลยนะฮะ
ถ้าเกิดเด็กๆไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก
ครับ นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใส่น้ำนี่ลงไป แค่หั่นมันก็กรอบขนาดนี้แล้วเคี้ยวมันจะกรอบขนาดไหน กรอบจริง สดจริง อร่อยครับ ถือว่าทอดได้กรอบมากเลยนะฮะ
ค่ะ
นี่ขนาดมันมาตั้งสักพักแล้วนะฮะ
ค่ะนี่ทอดไว้ประมาณ
มันยังกรอบขนาดนี้เลยถ้ามาแบบร้อนๆนี่คงจะแบบว่าโอ้โหแต่ว่าหั่นปุ๊บแล้วจิ้มขึ้นมาแล้วควันออกนิดๆโอ้โห
<laughs> ร้อนๆเลยค่ะ ค่ะเมนูนี้ลูกค้าก็สั่งแทบทุกโต๊ะนะคะ
ครับผมเมนูที่2ผ่านไปครับปลากระพงทอดน้ำปลานะครับเดี๋ยวเรามาดูเมนูทานเล่นอีกหนึ่งเมนูนะครับ
คือส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็มค่ะ
เป็น ส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็มนะครับคุณผู้ชมครับก็จะมีนี่ครับ ยอดมะพร้าวนะครับตาม นี่ครับกุ้งแห้งแครอทนะแล้วก็ใส่กับไข่เค็ม
ค่ะ
ทานแล้วต้องทานให้ครบครับ ขออนุญาตนะครับ เอาไข่เค็มด้วย มันจะได้รสชาติทีเดียวเลย ส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็ม
ค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่แปลกคือว่าลูกค้ามาก็ต้องสั่งทุกโต๊ะเหมือนกัน
มันอร่อยอ่ะ คือยอดมะพร้าวเนี่ยมันกรอบๆมีกุ้งแห้งมีรสของส้มตำเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็มีรส
อ่า
สุดท้ายก็คือไข่เค็ม
ไข่เค็มค่ะ
ถือว่าเป็นเมนูทานเล่นอีกเมนูหนึ่งที่ทานแล้วมันเพลินแล้วมันรสชาติมันเข้าถึงมันแซ่บดีฮะ
ค่ะ
เมนู
เมนูต่อไป
ส้มตำยอดมะพร้าวไข่เค็ม
ไข่เค็ม
มาถึงเมนูที่4ครับคุณผู้ชมครับปกติเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะได้ทานเป็นปลาช่อนเผาเกลือ
เผาเกลือกับ
ใช่ไหมครับคือโดยทั่วไปแล้วผมเชื่อว่า 90% เกือบ 100% น่ะที่จะไปเจอปลาช่อนเผาจะเป็นปลาช่อนเผาเกลือนะแต่วันนี้ลักษณะมันมาเหมือนไม่ได้เผาเกลือ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวมันไม่ขาวเลย นะครับ
<laughs>
มันมาเนี่ยมันตรงนี้มันเป็นอะไรครับเนี่ยพี่พา
มันเป็นเครื่องค่ะเครื่อง
ใช่ไหมฮะเนี่ยผมจะให้ดูถ้าคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ย
คือว่าเครื่องมันเป็นเครื่องสมุนไพรอะค่ะ
นี่ เป็นเครื่องสมุนไพรนะครับคุณผู้ชม
ตัวนี้ค่ะที่ทำให้หอม
นี่อยู่กับเนื้อปลานะครับ
ลูกค้าบางคนบอกว่าให้ใส่เยอะๆมันจะอร่อยมาก
งั้นผมตักมาเลย
ได้ค่ะ
ดูเนื้อมันเดี๋ยวเบะเนื้อให้ดูครับ นี่ มา มีสมุนไพรนะครับแล้วก็มาใส่กับ น้ำจิ้มแมงดา ถ้าใครไม่ทานแมงดาก็มีซีฟู้ดไว้นะครับก็ทานซีฟู้ดได้แต่ผมได้ทั้งสองอย่างแมงดาก็ชอบฮะ
ซีฟู้ดค่ะ อร่อยค่ะ <chuckles>
อร่อย อร่อยจริง เนื้อปลาแบบ ย่างมาพอดีเหนียวนุ่ม
อืม
แล้วมันมีความมัน แล้วมาเจอสมุนไพรอีกนะฮะสมุนไพรนี่ก็มีความหอมแล้วมาเจอแมงดาแมงดามันก็หอมอีกแล้วรสชาติแมงดาเขากำลังดีเลยนะครับถือว่าเมนูนี้ถ้าใครมา
ค่ะ อา
อย่าพลาดนะครับลองดู
ปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่ค่ะ
ปลาช่อนเผาในกระบอกไม้ไผ่
โดยมากลูกค้าต้องสั่งจองก่อนค่ะ
มาเดี๋ยวผมขอทานซีฟู้ดหน่อยฮะ
ได้ๆๆ
เนื้อปลามันแบบว่า
นุ่มมาก
มันทาน แล้วมันรู้สึกว่า เพลินฮะ ไม่แปลกใจครับว่าทำไมถึงมี ลูกค้าจาก หลากหลายเข้ามาทาน
ค่ะมาจากไกลๆ
ร้านพี่พา รสชาติเยี่ยมเลยฮะเดี๋ยวเรามาดูเมนูสุดท้ายครับเป็นเมนู ที่ใครมาก็ต้องสั่งนะครับเป็นเมนู signature เลยนะครับ ขออนุญาต ตักขึ้นมาก่อนนะครับน้ำแกงส้ม
ค่ะ น้ำแกงส้มค่ะ
ข้นๆแบบนี้นะครับนี่คือน้ำแกงส้มนะ
แกงส้มนี่เราจะทำเองทุกวันนะคะ
ครับ ไข่ปลา นะครับหน่อไม้ครับเดี๋ยวตักหน่อไม้ให้ดูเมื่อกี้กล้องอาจจะยังไม่เห็นเป็นหน่อไม้นะครับแต่เป็น
ค่ะ หน่อไม้มาจากราชบุรีค่ะ
นี่ครับหน่อไม้มาจากราชบุรีนะครับเป็นหน่อไม้สดนะครับไม่ดอง
ไม่ดองค่ะไม่ดองค่ะทานได้ไม่มีอันตรายค่ะหน่อไม้ตัวนี้
นะ หน่อไม้ครับผมแล้วสุดท้ายก็เป็น ปูครับ
ปูนี่เราจะเน้นเป็นปูวังนะคะ
ครับ มาเลย นี่ครับเหมือนตักมาแล้วมันมาบังเอิญพอดีเดี๋ยวจะทาน
ใช่
ให้ดูนะครับถ้าอยากรู้ว่ามันอร่อยขนาดไหนต้อง มาลิ้มรสด้วยตัวเองนะครับอันนี้ก็คือแกงส้มปูไข่บวกไข่ปลาริวกิวแล้วก็หน่อไม้สดนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเมนูที่ ทุกโต๊ะมาต้องสั่งนะครับ โอเค มันจะเมาไข่ปูไหม
<laughs>
อร่อย
ลองทานไข่ปลาเปล่าๆสิคะไข่ปลาเราจะนุ่มแบบว่าจะไม่แข็งมากอะ
ครับ
ถ้าเกิด ต้มแข็งเกินไปมันจะไม่อร่อยค่ะมันจะต้องแบบนุ่มๆหน่อยอะ
นี่นะครับ ไม่แข็งเกินไป
ค่ะ
แต่มันมาก นะต้องบอกว่าต้องมีเทคนิคในการต้มด้วย
ค่ะ
ไข่ปลาถ้าเล็กก็ไม่อร่อยนะฮะ
ไม่อร่อยค่ะ
บอกเลยนะทานมาเพราะผมคนหนึ่งก็เป็น คนที่ชอบทานแกงส้มหน่อไม้ปูไข่อยู่แล้ว ไข่ปลาก็ชอบเล็กไปไม่อร่อยแต่อันนี้มาต้องบอกว่าไม่ผิดหวัง
อืม ค่ะ
แกงส้มปูไข่ ไข่ปลาริวกิวหน่อไม้สด
ค่ะ
นะสั่งเลย
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456
พี่พาครับแล้ววันนี้ทางรุ่งนภาจะสาธิตเมนูไหนทางรายการดีครับ
ค่ะ วิธีย่างกุ้งแม่น้ำ
ครับ ครับ
ค่ะ
วันนี้เราจะได้เห็นวิธีการย่างกุ้งซึ่งปกติแล้วนะครับต้องบอกว่าร้านอาหารทั่วไปเขาก็จะโชว์เป็นเมนูอื่น
ค่ะ
ไม่ค่อยที่จะเอาเมนูนี้มาให้ดูแต่ว่าพี่พาบอกว่าเดี๋ยวไม่เหมือนคนอื่นเราไปดูว่าวิธีการย่างกุ้งตัวละ4ขีด5ขีดเขาย่างกันยังไง
ได้ ค่ะ
ไปชมกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการย่างกุ้งนะครับถือว่าเป็นเมนูสาธิตวันนี้นะครับของร้านรุ่งนภานะครับยังไงพี่รุ่งนภาครับพูดถึงวัตถุดิบของเราก่อนของเราวัตถุดิบของเราเป็นยังไงสดยังไงใหญ่ยังไง
ค่ะ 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 ค่ะก็คือกุ้งแม่น้ำตอนนี้นะคะไซส์ประมาณ5
ครับ
ขีดค่ะ
ครับผม
คือว่าย่างเดี๋ยวจะให้ คนย่างแนะนำวิธีทำให้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำนะครับกุ้งแม่น้ำจริงๆนะครับเป็นกุ้งตกนะครับแล้วก็นำมาผ่า
ผ่าละค่ะ
นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา
ย่าง
ย่างโชว์กันเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์4ขีด 5ขีดนะครับ
ค่ะ สี่ ค่ะ
เรานำกุ้งมาปกติเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นวิธีการปกติที่ร้านทั่วไปเขาก็จะมาโชว์แกงส้มทอดปลานู่นนี่วันนี้จะมาโชว์วิธีการย่างกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
ใช้เวลาย่างนานไหม
ไม่นานครับประมาณ10
ครับ
นาทีถึง15 นาทีครับ
เพราะถ้าย่างนานกว่านั้นมันจะแข็ง
ใช่มันจะแห้งครับ
มันจะไม่ โอเค นี่นะครับเป็นกุ้ง แม่น้ำนะครับเรามา ตัดขาก่อน มันจะได้ไม่หนีครับ
ผ่าไปเราจะเห็นมัน
แล้วก็งับปลายนิดนึงนะฮะ โอเคเห็นมันละ ท้องครับ เข้าไปตรง ใต้ผิวหนัง ที่มันเป็นเปลือกพอดีโอเคแกร็บ เนื้อมันเยอะ ปั๊บ ว้าว โอเค โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่อง หลังจากที่เราผ่ากุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็วางบนเตาถ่านนะครับแต่ว่าเตาตรงนี้เราจะใช้ไฟที่ไม่แรงมากนะแล้วก็อยู่มีระยะห่างเว้นสักประมาณสักคืบหนึ่งแล้วก็ปิดฝาเพื่อให้ความร้อนมันวนเข้าหาตัวมันกุ้งแล้วเราก็จะรอสักประมาณ 10-15 นาทีจะได้กุ้งหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชม โอเคครับหลังจากที่เรารอได้สักประมาณ10 นาทีแล้ว
ค่ะ
10 นาทีผ่านไป กุ้งเราก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ แล้วเราจะเอาไปใส่จานยังไงครับ คีบไปยกไป แล้วเราก็มาเอาก้ามมันวางด้วยเพื่อความสวยงาม หลังจากที่เราย่างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็นำมาวางบนจานแบบนี้นะครับ จัด หน้าตาให้เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับ กุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่เผาที่ร้านรุ่งนภาครับตามผมไปกินเลยครับ <laughs> เอาไปกินกันดีกว่าครับอยากกินแล้วครับ ทำเสร็จปุ๊บไปกินเลยฮะ มาเลยครับมาที่โต๊ะอาหารเลยมาดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เอาละครับคุณผู้ชมครับมาดูเมนูสาธิตวันนี้นะครับเมื่อกี้เราเพิ่งไปย่างกุ้งมาเป็นกุ้งแม่น้ำแท้ๆนะครับไซส์ประมาณเนี้ยแล้วก็เห็นวิธีการย่างกันแล้วนะครับมีการผ่านะครับแล้วก็ว่าเราก็วางบนเตาถ่านย่างสักประมาณ10
ค่ะ กุ้งแม่น้ำค่ะ ค่ะ
ถึง 15 นาทีนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับ
15 นาทีค่ะ
ขออนุญาตพี่พานะครับเดี๋ยวก่อนที่จะชิม
ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านคงอยากทราบว่ากุ้งตัวเนี้ยถ้าร้านรุ่งนภานำออกมาเสิร์ฟเนี่ย จะอยู่ที่ตัวละเท่าไหร่
ค่ะ
ตัวเท่าไหร่ครับอย่างนี้
ไซซ์ 4 ขีดน่ะค่ะ
4 ขีด
590 ค่ะ
แล้วถ้า5ขีดแล้วครับ
5 ขีดก็ 690 ค่ะ
4ขีดกับ5ขีดนะครับ590 690นะครับออกมาหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานกุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆนะครับก็สามารถ
ค่ะ มัน
มาโดนกันได้ที่ร้านรุ่งนภานะครับแต่ว่าไม่จำเป็นต้องทานไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเขาก็มีอันนั้นเป็นกุ้งแม่น้ำธรรมดากุ้งก้ามกราม
ค่ะ ค่ะ กุ้งก้ามกรามค่ะใช้
นะครับเป็นกุ้งก้ามกราม
7 ตัวโลค่ะ อย่างงั้น
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมครับกุ้งตัวใหญ่เนี่ยมันมีดีที่ไหน
มันค่ะ
ดีที่มันนะครับงั้นผมขออนุญาต ตักเลยนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ
ค่ะ
นี่ครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับมันกุ้งนะ จะใส่น้ำจิ้มดีไหมเนี่ยหรือทานเลยดีกว่า
<laughs>
มันจริงๆมันมีเนื้อเยอะฮะ เนื้อมันคงจะแบบ เหนียวนุ่ม กุ้งแม่น้ำเผา
เป็นไงบ้างคะ <chuckles>
อร่อยมาก ครับผม ถือว่า ได้ทานกุ้ง ไซส์ขนาดนี้ ราคาประมาณนี้ รสชาติแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานก็ต้องไม่พลาดหรือใครที่ยังไม่เคยทานมาลองทานดูที่นี่
ค่ะ
คุณจะได้กุ้งที่สดแน่นอน
ค่ะ
นะครับเนื้อจะแบบไม่เละมีมันทุกตัว
ค่ะ มีมันทุกตัวค่ะ
นะเพราะว่าผ่ามาเห็นย่างมามีมันทุกตัวนะครับใครชื่นชอบก็มาได้ที่ร้านรุ่งนภาครับผม ช่วงท้ายของรายการแล้วครับพี่พาครับถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการนะครับอยากจะมาทานอาหารที่ร้านรุ่งนภาครับอยากทราบสถานที่ตั้งและวันเวลาที่จะเข้ามาทานอาหารได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ
ครับ
เดือนหนึ่งจะหยุด 2 วันทุกวันที่
อยู่แค่ 2วัน
20 ของทุกเดือน 20 21
ครับผม
ถ้าเกิดตรงเสาร์อาทิตย์เราก็จะเลื่อนไปหยุด 22 23 คือว่าเสาร์อาทิตย์เราจะไม่หยุดนะคะ
โอเคเข้าใจแล้ว
ร้านรุ่งนภานะคะ
ครับผม
อยู่ระหว่างวัดท่าไม้กับวัดท่ากระบือ
ครับผม
ค่ะ เบอร์โทรนะคะ
โทรศัพท์สอบถามรายละเอียด
0892139102
ครับผมใคร
ค่ะ
สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับโทรมาได้ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนะครับจริงๆแล้วก็สามารถมาทานได้ทุกวันยกเว้นวันที่
ค่ะ
20 และ 21 ของเดือนแต่ถ้า
ค่ะ
20 21 นั้นตรงกับเสาร์อาทิตย์เราก็จะเลื่อนไปเป็น 22 หรือว่า
ค่ะเราจะเลื่อนไป 23 ค่ะ
23 เท่านั้นเองนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมที่ชมรายการครับมาทานอาหารอร่อยๆที่ร้านรุ่งนภาหน่อยครับ
ค่ะ มาทานอาหารได้นะคะ ที่ร้านรุ่งนภา มีทุกวันนะคะ ถ้าอยากทานเมนูปูก็โทรมาสั่งจองได้
ครับ
ปลาช่อนเผากระบอกไม้ไผ่ก็จะมีเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะ โทรมาสั่งจองได้เลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
อยากให้มาลองชิมครับคุณผู้ชมครับต้องบอกเลยว่าแกงส้มของเขาเนี่ยรสชาติก็ไม่ธรรมดาที่สำคัญเมนูที่ผมชื่นชอบมากๆวันนี้นะครับจะต้องบอกว่าเป็นเมนูปลาช่อนเผากระบอกไม้ไผ่นะครับอยากให้มาทานดูว่าเนื้อปลาช่อนที่เขาเผาออกมามันทานไปแล้วมันรู้สึกว่า มันอร่อยจริงๆนะครับลองมาทานดูนะครับกุ้งนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงครับว่ามันอร่อยของมันในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ เออ
ขอแค่น้ำจิ้มเด็ดๆเท่านั้น
ค่ะ
ก็พอวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับต้องขอบคุณร้านรุ่งนภาครับแล้วก็ขอบคุณพี่พาครับที่มาร่วมรายการกับเราในวันนี้ครับขอบคุณครับพี่พาครับ
ค่ะค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีแล้วครับผมและพี่พารวมถึงทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมคิดว่าต้องมีคนอยากกินกับผมแน่นอน อร่อยมาก
คุ้มเหนือระดับประทับใจในบริการกับกล้องวงจรปิด MCCCTV คุ้มกับเซ็ตกล้อง 4 ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์1เทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งเพียง 15,900 บาท เหนือกว่าด้วยการรับประกันตัวกล้องถึง 4 ปี ประทับใจในบริการหลังการขาย service ฟรี 2 ปี คิดถึงความปลอดภัยให้ MC CCTV ดูแลบ้านและสำนักงานของคุณ ด้วยความคมชัดระดับ HD ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด 30 ดวง ดูผ่านมือถือของคุณได้ทุกระบบฟรีตลอดอายุการใช้งาน ราคาเพียง 15,900 บาท อย่ารอช้า ราคานี้หมดแล้วหมดเลย คุ้มเหนือระดับขนาดนี้ เลือกกล้องวงจรปิด MC CCTV คมชัดประหยัดกว่า สอบถามโทร 034 425 456